ความประมาท เป็นบ่อเกิดแห่งการรับผิดชอบ เพื่อนๆช่างมาดูเคสนี้กันนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความประมาทของเราเองค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนยางนอก เพื่อนๆอย่าเอาแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาเมื่อวานตอนเย็นก่อนจะปิดร้านเลยนะ ลูกค้าบอกว่าให้เปลี่ยนยางนอกให้หน่อย นะคะ เปลี่ยนยางนอกให้หน่อยเพราะยางนอกมันโล้นมากเลยมันไม่มีดอกแล้ว แล้วด้วยความว่า1มันรีบด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะปิดร้านแล้ว 2ลูกค้าเนี่ย บอกว่ายางในมันยังดีอยู่เปลี่ยนแค่ยางนอก ปกติแล้วเนี่ยการเปลี่ยนยางนอก โดยที่ไม่เปลี่ยนยางในนะคะ เกือบทุกครั้งเราจะต้องเช็คยางในด้วยการไปจุ่มน้ำก่อน แต่ด้วยความประมาทเองนั่นแหละ แล้วเราเองเราก็เชื่อลูกค้าด้วยนะ ว่ายางในยังดีอยู่ เคสนี้เนี่ยเราไม่ได้เช็คนะคะ ไม่ได้เช็คยางในนะคะเนี่ยเปลี่ยนยางนอกให้เขาอย่างเดียว เบื้องต้นเนี่ยเราดูแล้วว่ายางในเขายังไม่มีรอยปะเลยนะคะ เราก็เลยเชื่อใจว่าโอเค มันคงไม่ได้รั่วมา เราก็เลยไม่ได้ไปเช็คยางใน ปรากฏว่า เมื่อเช้านะยังไม่เปิดร้านเลย เข้ามาแต่เช้าเลยเพื่อนๆนะเขามาบอกว่าที่เปลี่ยนยางนอกไปเมื่อวานนี้เนี่ย ยางมันรั่ว นะยางในมันรั่ว เพื่อนๆ นี่แหละคือความประมาทของเราที่เราไม่ได้เช็คนะ เดี๋ยวเราจะขอตัวเช็คก่อนนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันรั่วด้วยเนื่องจากอะไรเราจะได้รู้สาเหตุ ถ้ามันรั่วจากที่ ไม่มีแผลยางนอกเลยนะ รั่วด้วยความประมาทของเราเองเราก็จะต้องรับผิดชอบในการเปลี่ยนยางในให้กับลูกค้า นะคะ แต่อย่าลืมว่าลูกค้าออกไปเมื่อวานอาจจะไปรั่วกลางทางก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราขอตัวเช็คก่อนนะคะ เป็นเพราะความประมาทของเราจริงๆนะคะสรุปรั่วจริงๆค่ะทุกคนแล้วเราเช็คหนามที่ยางนอกแล้วไม่มีบาดแผลไม่มีอะไรเลย อันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเกิดจากความประมาทของเราเองจริงๆค่ะ แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆในกรณีที่ลูกค้ามาเปลี่ยนยางนอกแล้วไม่เปลี่ยนยางในพร้อมเนี่ยเราควรจะนำยางในไปเช็ครั่วก่อนทุกครั้งนะคะ